เป็ดค่ะ เป็ด มาเป็นฝูงเลยค่ะ มาเป็นฝูง มาเป็นกลุ่มเลยค่ะ เยอะเลย ว้าว เสียงอะไรอะ เสียงเป็ดบิน เป็ดบินค่ะ เป็ดบิน <laughs> เป็ดบินเยอะเลย เขาจะหนีหิมะมาเนาะ
สวัสดีค่ะ เป็ดเยอะแยะเลย เขามาเป็นฝูงเลยค่ะ ทุกคน ทางนี้ก็จะมีอีกนะ นี่ มาเป็นกลุ่มเลยค่ะ ชมเป็ดกันค่ะ ชมเป็ดกัน เป็ดกาบกาบ มือเริ่มสั่นละ
มาชมเป็ดด้วยกันค่ะ เป็ดหนีหิมะมาจากเมืองอื่นเนาะ คงจะเป็นทางเหนือหรือไม่ทางเหนือก็เป็นทางออสโลนะคะ คือเขาจะหนีหิมะมา คือเมืองของไวน์แดงไม่ค่อยมีหิมะนะคะ แต่ถ้าจะหิมะจะมานะคะ คือมาเยอะค่ะ มาเยอะ แต่อันนี้ก็คือบรรยากาศครึ้มๆนะคะ ฝนฟ้าครึ้มๆ แต่ก็บรรยากาศดีนะ บรรยากาศดีค่ะ ชมเป็ดกาบๆด้วยกันนะคะ
จบแล้วค่ะ บ๊ายบายทุกคน